แต่ว่า
แล้วคุณผู้ชมลองคิดดู
อาจได้ฮะเชิญ
หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เขายกหูใช่ไหมล่ะอ่ะเคลียร์บอกว่าขอให้หยุดยิงนะไม่อย่างนั้นเรื่องของการเจรจาภาษีจะไม่มีอีกต่อไปคือเขาจะคงตัวเลขสามสิบหกหลายคนก็เป็นกังวลแต่คุณผู้ชมคะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ขณะที่ฝั่งของกัมพูชาฮุนมาเนตเนี่ยเขารับปากว่าเขาจะหยุดยิง
อืม อืม
เขาให้รองนายกรัฐมนตรีมาเจรจาเรื่องนี้ต่อแล้วต้องการสันติภาพแต่ทางฝั่งของกัมพูชาเองนั่นแหละค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้เลยเปิดฉากยิงเข้ามานะคะระดมยิงปืนใหญ่ข้ามเขตเข้ามาทางฝั่งไทยแล้วปรากฏว่าวันนี้เรามีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยพาคุณผู้ชมย้อนไปนิดนึงตีห้าห้าสิบนาทีของวันนี้ค่ะทางฝั่งของกัมพูชายิงกระสุนปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ของบ้านตาโสหมู่สิบตำบลบ้านพลวงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อืม ครับ อืม
โดยลูกกระสุนปืนใหญ่นั้นตกลงข้างบ้านของนายคูณ แล้วเกิดไฟลุกไหม้เสียหายทั้งหลังโชคดีช่วงที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ในตัวบ้านทราบข้อมูลว่าลูกชายของเจ้าของบ้านได้เข้ามาที่บ้านเพื่อทำกับข้าวกำลังตั้งหม้ออยู่เลย
อืม
จู่ๆได้ยินเสียงปืนใหญ่จึงรีบหนีออกไปจากตัวบ้านก่อนก่อนที่ลูกระเบิดจะมาตกลงทำให้เขาเนี่ยรอดตายอย่างหวุดหวิดแล้วคุณผู้ชมดูสภาพบ้านเนี่ยสภาพความเสียหายแล้วไหนที่เขารับปากว่าหยุดยิงต้องการสันติภาพมันไม่มีนะคะ
ครับ
แล้วจากการตรวจสอบยังพบลูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่คอกวัวของชาวบ้านด้วย เป้าหมายนี้มันคือพลเรือนหรือเปล่า
อืม
นี่มันไม่ใช่ สิ่งที่คนมีมนุษยธรรมเขาทำกันแล้วนะ
อืม
มันไม่ใช่แล้วนะ
ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านหลังดังกล่าวไปประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองทำให้วัวเนี่ยตายหกตัวซึ่งนี่เป็นคอกวัวของนายกิติชัยและร้านก๋วยเตี๋ยวยายสุอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่เหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะทางไทยเราเตรียมการไงเราเตรียมความพร้อมเราอพยพคนออกจากพื้นที่ไปก่อนหน้านั้นแล้วส่วนลูกกระสุนปืนใหญ่ที่เหลืออยู่ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะว่าตกลงไปเนี่ยจุดไหนบ้างค่ะ
ครับ นะครับขณะเดียวกันครับไปที่เพจ Army Military Force สำรองครับมีการโพสต์ภาพและข้อความว่าด่วนเช้าวันนี้ทหารกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับเข้าใส่ปราสาทตาเมืองธมนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการทำลายโบราณสถานอย่างรุนแรงและเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้โดยสิ้นเชิงนะครับนอกจากนี้ครับทางด้านของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีวินไทยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้เปิดเผยไทม์ไลน์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับฝั่งจังหวัดสุรินทร์นะครับในวันนี้นะครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันสิบแปดอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตีสี่ครึ่งฟ้ายังไม่ทันสางฮะคุณผู้ชมฮะถึงตีสี่สี่สิบกัมพูชาเริ่มก่อนฮะและเราเน้นย้ำทุกวันสี่วันกัมพูชาเริ่มก่อนทุกวันฮะเสียงปืนดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาที่ปราสาทตาควายในฝั่งไทยครับทำให้ต้องมีการยิงตอบโต้เป็นระยะจากทั้งทหารไทยและทหารกัมพูชานะครับและสถานการณ์ขยายไปถึงบริเวณช่องจอมด้วยห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับปรากฏว่านะฮะจรวดนะฮะหลายลำกล้อง
ค่ะ อืม
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับมีการยิงใส่ฝั่งไทยทำให้ฝ่ายไทยจึงต้องมีการใช้อาวุธตอบโต้หกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับกระสุนปืนใหญ่ตกใส่บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และเกิดเพลิงไหม้ที่คุณกุ๊กกุ๊กเล่าไปเมื่อสักครู่นี้และ
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีฮะทางทหารกัมพูชามีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงมาในพื้นที่อำเภอช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอ่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวหาว่าเสนอข่าวไม่เป็นธรรม
อืม
เสนอข่าวฝั่งกัมพูชาบ้างคุณกุ๊กกุ๊กฮะ
ฝั่งกัมพูชาบ้างคุณผู้ชมคิดดูว่าเราต้องมารับรู้ข่าวสารอะไรแบบนี้ไม่อยากจะฟังหรอกนะแต่ฟังเขาหน่อย
เดี๋ยวคือคุณผู้ชมก็จะบอกว่า
ฟังเขาหน่อย
หน่วยงานราชการของไทยก็จะบอกว่าเสนอข่าวไม่รอบด้านอ่ะเสนอฝั่งกัมพูชาด้วยฮะ
อืม เดี๋ยวเราเสนอให้แต่เราต้องวงเล็บว่าแต่ความจริงจากฝั่งที่เราเสนอที่เขาพูดน่ะกี่เปอร์เซ็นต์ไปตรองเอาไปตรองเอาสำนักข่าวกัมพูชารายงานคำแถลงของคนนี้ค่ะพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา
อืม อ่ะ อืม
โดยบอกว่ากัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงของกองทัพไทยที่กล่าวอ้างว่ากัมพูชาโจมตีกลุ่มปราสาทตาเมือน โดยพลโทหญิงมาเลียโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมแถลงข่าวบอกว่ากลุ่มปราสาทตาเมือนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมของกัมพูชาสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษชาวเขมรและตั้งอยู่ในอาณาเขตของกัมพูชาตามที่ระบุในแผนที่ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลปราสาทตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรมีชัยภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาไม่มีเหตุผลที่กัมพูชาจะโจมตีหรือทำลายทรัพย์สินของตนเองเจตนาเช่นนั้นมีแต่ในฝั่งไทยโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่ากองกำลังของไทยเริ่มโจมตีพื้นที่รอบปราสาทเมื่อเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
ขณะที่ทางด้านนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยการกระทรวงกลาโหมครับก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประสานกระทรวงการต่างประเทศนะครับให้ทั้งไทยและกัมพูชาหยุดยิงแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการหยุดยิงแต่อย่างใดปรากฏว่าพลเอกณัฐพลท่านบอกว่าฝ่ายไทยต้องฟังเสียงประชาชนไทยมีกลไกมีรัฐบาลไม่สามารถที่จะตอบได้ในทันทีและตนก็ได้อยู่ในวงพูดคุยดังกล่าวร่วมกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงคุณหมอมิ้งด้วยนะฮะนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการรัฐมนตรีแล้วก็รวมถึงทางด้านของคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงเลขาธิการสมชด้วยนะครับซึ่งไทยได้ระบุไปแล้วว่ารับดำเนินการแต่ขอให้เป็นไปตามกลไกเพราะไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราฟังเสียงประชาชนมีกลไกรัฐบาลซึ่งเราต่างจากกัมพูชาเพราะกัมพูชาปกครองโดยคนสองคนสามคนไม่สามารถตอบได้ว่าจะ
อืม ว้าย
yes หรือ no
ค่ะ
คือเราไม่สามารถตอบตกลงได้ทันทีเพราะเรามีระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยเรามีกลไกมีวิธีการนะฮะดังนั้นเราต้องมีการหารือกับรัฐบาลก่อนและที่สำคัญเราต้องฟังเสียงของประชาชนด้วย
อืม
ขณะเดียวกันพลเอกณัฐพลท่านก็บอกฮะขนาดตกลงกันโดยหลักการเมื่อคืนนี้ว่าจะหยุดยิง
เออ
เช้ามา อย่างที่บอกคุณผู้ชมฟ้ายังไม่ทันสางตีสี่ครึ่ง
ยิงเข้ามาละ
กัมพูชายิงเข้ามาอีกแล้วซึ่งถ้าหากตนเองเป็นกองทัพตนก็ต้องคงความสบายใจซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกก็คือเมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่กัมพูชามีการถอนกำลังจากต้นพญาสัตบรรณนะครับแต่ได้วางกับระเบิดไว้
แรงนะอันเนี้ย
พลเอกณัฐพลบอกเลยนี่ก็เป็นสิ่งที่เห็นชัดแล้วว่าเป็นการแสดงความไม่จริงใจของกัมพูชาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่คิดว่ารัฐบาลกัมพูชาจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอนุสัญญาเจนีวาอนุสัญญาออตตาวาและหลักขาดสิทธิมนุษยชน
ไม่ได้เรื่อง ค่ะ
ก็คือหมายความว่าคุณพลเอกณัฐพลท่านบอกว่าไม่คิดว่ากัมพูชาไม่สนใจกฎหมายอะไรแล้วตอนนี้กฎหมายระหว่างประเทศคุณก็ไม่สนใจแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็คืออีกในหนึ่งก็คือเชื่ออะไรไม่ได้ทั้งนั้นเพราะไม่ว่าอนุสัญญาอะไรก็แล้วแต่กัมพูชาละเมิดหมด
และไม่คิดว่าในปีนี้จะยังมีกองทัพในโลกที่ปฏิบัติลักษณะเช่นนี้ดังนั้นจึงต้องรอความมั่นใจของกัมพูชาว่าจะมีความจริงใจขนาดไหนฮะไปฟังเสียงของพลเอกณัฐพลนาคพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ถ้าผมเป็นในซีกของกองทัพผมก็ไม่สบายใจตรงนี้ว่าแล้วเขาจะมีความจริงใจอย่างไรครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะ ครั้งแรกเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับที่เขาถอนกำลังจาก บริเวณต้นพญาสัตบรรณนะครับเดี๋ยวกันได้วางกับระเบิดไว้นั่นคือสิ่งที่แสดงความไม่จริงใจที่เราไม่สบายใจเราไม่คิดว่านะครับรัฐบาลกัมพูชานะครับจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอนุสัญญาเจนีวาอนุสัญญาออตตาวานะครับแล้วก็ขาดหลักมนุษยธรรมนะครับไม่เคยคิดว่า ในปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยยังมีกองทัพประเทศประเทศในโลกปฏิบัติการลักษณะนี้
จะทำยังไงได้อะคุณต่วยเหมือนเราทะเลาะกับคนที่ไม่มีสัจจะเลยอะ เราจะทำยังไงได้อะตอนเนี้ย
ใช่ฮะ แล้วเราจะตกลงหยุดยิงเราหยุดยิงก่อนไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะ
เราจะเชื่อเขาได้ยังไงอะ
เพราะว่านี่เห็นไหมฮะสี่วันที่ผ่านมากัมพูชาเริ่มก่อน
อืม
อ้าวที่
ทุกครั้งเลยอะ
นะฮะอ้าวทีนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกฮะ
ค่ะ ล่าสุดนะคะมีการพูดถึงสถานการณ์บอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังคงมีความเคลื่อนไหวอยู่นะคะด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลยิงเข้ามาในฝั่งไทยบริเวณแนวหน้าเนี่ยมีการปะทะในหลายจุดอย่างต่อเนื่องพบมีอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อืม
พอตกนอกเขตทหารนี่มันก็คือพลเรือนไง
ก็ภาพอย่างที่คุณกุ๊กกุ๊กเล่าให้เห็นไงฮะระเบิดมันไปเอาพูดตรงๆระเบิดมันไปตกที่ไหนบ้านเรือนประชาชนไงฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออ
ทางพลตรีวินไทยบอกว่าฝ่ายไทยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้ต่ออาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลอย่างเช่นจรวดและปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้พี่น้องได้รับผลกระทบหรือมีความสูญเสียและเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคือบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ กระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชายังคงพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อืม
บ้านซำเมงหมู่สามตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้รับความเสียหายอย่างหนักที่ตัวอาคารแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบ
อืม
เราประกาศเตรียมความพร้อมเราเตรียมการเราอพยพคนเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งหมดออกนอกจากโรงพยาบาลไปหมดแล้วนะคะ
ครับ
อีกทั้งยังปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวว่าอาจจะมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพอย่างเช่น พี เอช แอล ศูนย์สาม อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่อาจมีแนวโน้มที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับฝ่ายกัมพูชา นั่นอาจแสดงถึงท่าทีของกัมพูชาที่ฝ่ายไทยยังไม่สามารถไว้วางใจได้ โดยสถานการณ์ล่าสุดฝ่ายกัมพูชายังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยค่ะ กองทัพบกจะดำเนินการอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อตอบโต้การรุกราน และยืนยันยังคงมุ่งเน้นต่อเป้าหมายทางทหารที่ส่งผลต่อภัยคุกคามทางทหารและชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเท่านั้น ภายใต้กรอบกติกาสากลอย่างเหมาะสม เพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยให้ได้อย่างดีที่สุดค่ะ
ครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่กองทัพก็ต้องยืนยันในการที่จะต้องปกป้องอธิปไตยนะฮะเพราะว่ากัมพูชานั้นไม่มีความจริงใจนะฮะแล้วก็ยังคงมีการยิงเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะฮะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
แฟนหงส์ห้ามพลาด ลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม pre-season ก่อนเปิดฤดูกาล พบเพรสตันนอร์ทเอนด์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบา นี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป